สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ซอฟปอม channel เย้กลับมาเจอกันอีกแล้วสำหรับสัปดาห์นี้นะคะซอฟก็จะมากับการ review จ้าดานี่เลย เจ้าสิ่งนี้เขาเรียกว่า Warheads Sour Dippin' Pucker Packs Packs อ่านถูกใช่ไหม ก็คือไอ้เจ้านี่เนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องความเปรี้ยวมาก คือหมายถึงว่าผลิตภัณฑ์เขาเนี่ยจะเน้นเรื่องความเปรี้ยวเปรี้ยวจนหัวฟูระเบิดระบ้องฟองอย่างนี้เลยทีเดียวนะคะ ซึ่งเรามาดูกันดีกว่าว่าซอฟเนี่ยจะรับมือกับความเปรี้ยวได้ถึงระดับไหน ว่าแล้วเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลย เย้ชิงนี่เลยซอฟขอเพิ่มเติมด้วยอุปกรณ์นั่นก็คือจานเพื่อที่จะให้เราทุกคนได้เห็นภาพมากยิ่งขึ้น และก็กรรไกรนี่เลยค่ะ เรามาเริ่มจากซอฟขอตัดตัวที่เป็นแท่งออกมาแยกก่อนนะคะ จะมีสองแท่งเดี๋ยวเรามาตัดแท่งออก ปรากฏตัดผิดผงฟลัส <laughs> ออกมานะคะฟรัสโทกันเลยทีเดียวนะคะเออเออได้มาแล้วค่ะอันที่หนึ่งเออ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 เย้ได้มาแล้วสองแท่งเดี๋ยววางแท่งๆไว้ก่อนตรงนี้อ่ะเรามาดูกันที่ทีเด็ดก่อนค่ะ นั่นก็คือตัวผงเอานะคะ สีสีพร้อมกันเอาตัดชึบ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 ได้แล้วตัดเสร็จแล้ว เปรี้ยวจริงปะไม่อยากจะบอกว่ายังไม่ค่อยได้กลิ่น หรือจมูกเราตัน <laughs> โอเคพอเราตัดเสร็จแล้วเราก็เทเลย มาดูกันนะคะ ฉันจะเดมเจมพร้อมนะคะหนึ่งสองสามชุยเฮ้ยออกมาแล้วแกเหมือนไอ้นี่เลย เหมือนไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะทรายสีสีเวลาเราเราระบายสีลงบนแผ่นสติกเกอร์ที่ลอกออกแล้วเอาสีปัดป่าน่ะเหมือนมากจ้าดาได้แล้ว นี่เลยแล้วเราก็จะได้ผงเปรี้ยวมาทั้งหมดสี่รสนะคะ อย่างที่เราเห็นก็จะมีเปรี้ยวแบบแอปเปิลเขียว แบบส้ม เปรี้ยวแบบองุ่นแล้วก็เปรี้ยวแบบเชอร์รี่ ทีนี้พอผงของเราพร้อมแล้วเนี่ยเราก็มาถึง แท่งลูกอม dip ของเรานะคะ เริ่มจากเปรี้ยวแบบแตงโมก่อนไหม คือคาใจมากว่าแตงโมมันเปรี้ยวยังไงเหรอหนึ่งสองสามเย่เย่เย่นี่เลยเจ๊เจ๊เจ๊เฮ้ย มันดูมี texture something you see <laughs> ตื่นเต้นค่ะ อยากลงแล้ว งั้นเดี๋ยวชิมเลยแล้วกันนะคะ มาชิมแค่ตัวแท่งก่อนไหม ด้วยความคาใจว่าเปรี้ยวแบบแตงโมเป็นยังไงนะคะ เอาหนึ่งสองสาม แตงโมก็เปรี้ยวได้ค่ะ <laughs> Amazing อะอันนี้บอกก่อนว่ามันยังเป็นเปรี้ยวที่รับได้นะคะ มันยังเป็นแบบเปรี้ยวแบบ เปรี้ยววิตามินซีแต่ซอฟแค่ Amazing ว่าแตงโมมันเปรี้ยวได้อะแก ลำดับต่อมานะคะ เราต้องทำให้มันเปียกๆเพื่อที่จะได้จุ่มผงติด ซอฟรู้ซอฟเรียนวิทยาศาสตร์มา <laughs> เอานะคะ พร้อมแล้ว เอาเอาเปรี้ยวอันไหนก่อนดีอะเอาเปรี้ยวแอปเปิลเขียวก่อนเลยแล้วกันนะคะหนึ่งสองสามเอือ วิธีกินก็คือการจุ่มลงไปแบบนี้ค่ะ เพราะมันมีเอาไว้ให้ dip นะคะพร้อมนะคะอ้าวหนึ่งสองสาม เปรี้ยว แต่มันมีกลิ่นหนึ่งนี่ ซอฟรู้สึกคุ้นเคยมาก ขออีกหนึ่งทีค่ะ กลิ่นมันเหมือนไอ้เนี่ย น้ำพริก น้ำจิ้มกะปิที่กินกับมะม่วงเปรี้ยวบ้านเราอะเหมือนมากเลย เหมือนมากค่ะ เปรี้ยวที่หนึ่งผ่านไป เรามาดูเปรี้ยวที่สองค่ะ เปรี้ยวที่สองเปรี้ยวแบบส้ม นี่ค่ะ เราก็ดิบไปเลย เอาละค่ะ พร้อมแล้วนะคะ นี่นะ อ้าวหนึ่งสองสามเปรี้ยวส้ม อืม เปรี้ยวนะ เปรี้ยวเปรี้ยว ซึ่งสำหรับใครนะคะ ถ้าเกิดชอบทานเปรี้ยวมากๆ อาจจะรู้สึกไม่เปรี้ยวมาก แต่ถ้าเกิดใครที่ทานเปรี้ยวไม่เก่งเนี่ย น่าจะรู้สึกแบบเปรี้ยวนะ เปรี้ยวอ่ะ เราขอลองแท่งแบบที่สอง แท่งแบบที่สอง ชวม เฮ้ย สีฟ้าน่ารัก เฮ้ย เป็นบลู นี่เลย ชิมนะคะอืมมันเปรี้ยวกว่า watermelon นะ พร้อมแล้ว เปรี้ยวราสเบอร์รี่เจอกับเปรี้ยวองุ่นชูเรบ สีเหมือนโคล่าเลยเนาะ เอามาเยอะๆเลยค่ะ เอือ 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 นี่ ตักขึ้นมาอย่างนี้เลยแล้วกันนะ พร้อมนะคะ เปรี้ยวแบบองุ่นหนึ่งสองสาม เปรี้ยว เปรี้ยวกว่าสองอันแรกอีกอะ เปรี้ยวอะมาทีนี้เรามาดูเปรี้ยวแบบสุดท้าย เปรี้ยวแบบเชอร์รี่นะคะ จุ่มเลยค่ะ นี่จุ่มจุ่ม จุ่มไม่พอนะคะ เราต้องโกยด้วยค่ะ <laughs> นี่เชอร์รี่พร้อมสามสี่อ่ะแอม อืม เฮ้ยเปรี้ยวจริง แต่ซอฟว่ามันยังเป็นเปรี้ยวที่รับได้นะคะ คือรู้สึกสนุกกับการได้ลิ้มรสความเปรี้ยวในแต่ละแบบ แต่เป็นเปรี้ยวที่รับได้ถ้าเกิดใครทานเปรี้ยวเก่งๆนะ แต่ถ้าสำหรับใครที่ไม่ชอบทานเปรี้ยวมาก ระดับนี้อาจจะรู้สึกว่าเกมมันเปรี้ยวอะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะ ซึ่งส่วนตัวซอฟเองเนี่ยเป็นคนชอบทานเปรี้ยวในระดับหนึ่งก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ยมันเปรี้ยว แต่เป็นเปรี้ยวที่แบบ รับได้แต่แบบ แต่มันเปรี้ยวอะเกไหนๆก็ซื้อมาแล้วนะคะ เราจะมาทดสอบความเปรี้ยวกันค่ะ โดยการกินมันทั้งหมดนี่เลย <laughs> นี่เลย กินพร้อมกันหมดนี่เลยค่ะ มาดูกันค่ะว่าซอฟจะสามารถทนกับความเปรี้ยวของทั้งหมดนี้ได้หรือไม่ ประเด็นคือจะกินยังไง <laughs> หนึ่งสองสาม หายไปครึ่งนึง คือ What happened? นี่เรากลายเป็นอะไรอ่ะ ฮะฮะ น่ากลัว สรุปมันเปรี้ยวค่ะ เปรี้ยวในแบบของเขาซึ่ง รู้สึกได้เบิกเนตรและเปิดประสบการณ์ใหม่ค่ะ เย้ เป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับการ review ของซอฟในวันนี้กับเจ้า Warhead นะคะ ที่มาพร้อมกับแท่งลูกอมเปรี้ยวแล้วก็ดิ๊บเปรี้ยวอีกสี่รสเย้ถ้าเพื่อนๆถูกใจการ review ของซอฟในครั้งนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ซอฟด้วยนะคะ หรือถ้าใครเนี่ยเคยมีประสบการณ์ในการกินของเปรี้ยวๆเหมือนกัน ก็อย่าลืมมาแชร์กันนะคะ คอมเมนต์กันได้ที่ใต้คลิปเลยอ่ะและสำหรับใครนะคะที่กำลังดูคลิปนี้อยู่แล้วยังไม่ได้กดติดตาม subscribe YouTube ช่องนี้ก็กดได้ที่ตรงนี้เลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิป review สนุกๆจากซอฟก่อนใครเลยนะคะสำหรับสัปดาห์หน้าซอฟจะเอาอะไรมา review อีกอย่าลืมติดตามชมวันอังคารทุ่มครึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้ซอฟลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย